จากสวน"อินทผลัม"ค่ะไปดูการปลูกแตงโมในพื้นที่จังหวัดกระบี่ที่ตอนนี้เนี่ยเกษตรกรกำลังเก็บผลผลิตออกขาย นอกจากส่งขายในหลายจังหวัดภาคใต้แล้ว ก็ยังส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียอีกด้วยค่ะ ที่สวนแตงโมของคุณอนุชาหลานเด่นค่ะกำนันตำบลทรายขาวอำเภอคลองท่อม ได้ปลูกแตงโมแซมไว้ในร่องปาล์มน้ำมัน บนเนื้อที่กว่า 80 ไร่ หลังปลูกมากว่า 2 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตนำไปขาย โดยแตงโมที่ปลูกนี่มีอยู่ 2 สายพันธุ์ค่ะ ก็คือพันธุ์เมย่าและคริมสันเรดให้ผลผลิตรูปทรงแตกต่างกันค่ะ แต่รสชาติหวานและเนื้อเนี่ยมีสีแดงจัดไม่แพ้กันเลย เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ปีนี้เนี่ยผลผลิตในตลาดออกมามาก ราคาหน้าสวนจึงลดลงค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 8 บาท ต่างจากปีก่อนๆที่ขายได้กิโลกรัมละ 10 ถึง 12 บาท แต่ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่พออยู่ได้ค่ะ คาดว่าจะเก็บผลผลิตครั้งนี้รวมกันไม่ต่ำกว่า 200 ตันค่ะ ส่วนปัญหาที่พบเจอค่ะก็เป็นเรื่องของแมลงและภัยธรรมชาติ อย่างฝนตกหนักลมพัดแรงที่ทำให้ผลผลิตเสียหาย ซึ่งในส่วนที่เป็นตำหนินะคะ ก็จะคัดออกขายในราคาลดลงอยู่ที่กิโลกรัมละ 6 บาท แต่โดยรวมน่าจะทำรายได้ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทค่ะ